ด้านพรรคเพื่อไทยก็แสดงท่าทีชัดเจนนะครับว่าถ้าไม่ได้รับเลือกเนี่ยก็อาจจะใช้ไพ่อีกใบไม่แน่ใจว่านี่เป็นไพ่ใบสุดท้ายหรือเปล่าก็คือเรื่องของการยุบสภาโดยวันนี้นายภูมิธรรมยืนยันชัดกว่าหลายวันที่ผ่านมาครับว่าการยุบสภาส่วนตัว ของคุณภูมิธรรม มีอำนาจครับ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนการประชุมครม.ครับยืนยันบอกว่าตนเองและรัฐมนตรีทุกคนมีอำนาจเต็มในขณะนี้และส่วนตัวยืนยันมีอำนาจยุบสภา แต่จะยังไม่มีการหารือในเรื่องนี้ครับเพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการจัดตั้งรัฐบาลและไม่ปฏิเสธทางเลือกกลับไปจับมือกับภูมิใจไทยครับ
ไม่มีนายกรัฐมนตรีผมก็ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีไม่ใช่รักษาการและก็รัฐมนตรีทุกคนตอนนี้ก็ไม่รักษาการเซ็นหนังสือก็ออกในนามรัฐมนตรีโดยตรงเพราะนั้นยังมีอำนาจเต็ม ทั้งหมดครับ
รวมถึงยุบสภาใช่ไหม
ยุบสภาก็มีอำนาจครับ
ในที่ประชุมวันนี้จะมีการหารือความเป็นไปได้
เรื่อง
ยุบสภาไหม
ยังไม่หารือหรอกครับเพราะว่า <coughs> ขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่ตกลงกัน ยังจัดตั้งกระบวนการ จนกว่าจะมีการประกาศชัดเจน จับมือกันไปร่วมนั่นร่วมนี่หรือหรือเข้าสภาจนได้นายกอ่ะ
แต่ดูเหมือนว่าทางพรรคประชาชนเองเขาก็ไม่ไว้ใจทั้งสีแดงสีน้ำเงินนะคะตรงนี้
แล้วแล้วจะทำไงครับ ก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยกให้ใครเลย ก็เป็นสามครัว
แล้วมันจะมีโอกาสไหลไปรวมกันระหว่าง ขั้วเดิมของภูมิใจไทยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างกำลังจะจัดตั้งรัฐบาลไปพูดถึงความเป็นไปไม่ได้แล้วมันจะคุยกันยังไง
ส่วนพรรคประชาชนก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไม่เลือกเพื่อไทยหรือไม่เลือกภูมิใจไทยสสในพรรคยังเห็นต่างกันอยู่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเพราะพรรคประชาชนยังไม่มีข้อสรุปแต่หากบ้านเมืองไม่มีทางออกก็ยังมีกลไกตามขั้นตอนของประชาธิปไตยจะเลือกตรงไหนก็ได้คุณภูมิธรรมยืนยันว่าที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยไม่ได้ตระบัดสัตย์แต่ถ้าทำอะไรผิดไปก็ขอโทษถ้าบอกว่าวันนี้ไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคภูมิใจไทยมีอะไรให้ไว้ใจ ที่ผ่านมาก็โหวตคัดค้านรัฐธรรมนูญมาตลอด
ถามว่าตรงนี้คือความกินแหนงแข่งใจพรรคเพื่อไทยก็ก็มีสิทธิ์คิดได้นะครับจะคิดอย่างนี้ก็ผมก็บอกแล้วผมก็ลืมเรื่องอดีตอะไรที่คิดว่าผิดไปก็ถือว่าเราขอโทษกันแต่ว่าวันนี้ปัญหาเรื่องเรื่องใหญ่ขนาดผมจะประชุมกตลเนี่ยเอ่อยังเรียกผมมาว่าอยากทำไมภูมิธรรม หาภูมิธรรมภูมิธรรมก็ไปให้ก็ยังอุตส่าห์ยกให้ท่านผบ.ตร.เป็นไปตามกระบวนการให้ว่าไป ถ้าบอกว่าแค่นี้ไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยถามว่าพรรคภูมิใจไทยมีอะไรให้น่าไว้วางใจ โหวตคัดค้านรัฐธรรมนูญมาตลอดโหวตจัดการกับตรงนี้มาตลอดพูดชัดเจนมาตลอดขนาดคุณชาดาพูดในที่ประชุมยังบอกว่า ท่านรู้อยู่แล้วท่านไปเปิดคลิปดูเพราะนั้น สิ่งที่พรรคประชาชนต้องคิดก็คือว่ามันไม่มีเหตุผลว่าจะไว้ใจใครไม่ไว้ใจใคร ถ้าจะไม่ไว้ใจพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยน่าไว้ใจเหรอครับ แล้ววันนี้ถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลตามที่นั่นว่าเนี่ยถ้าเขา ใช้อำนาจรัฐมนตรีมหาดไทยเพราะว่าพรรคภูมิพรรคพรรคพรรคประชาชนไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็เรียกเขากระโดงมาแล้วก็ยุติตามข้อนั้นก็จบแล้ว แสดงว่าเราก็ไม่สามารถเอาที่หลวงกลับคืนมาได้นะครับเรื่องสวเขาก็สั่ง ได้ในกลไกต่างๆนี่เขาก็มีโอกาสที่จะทำได้แล้ว อะไรคือความมั่นใจของพรรคประชาชนที่มีต่อการจะเลือกตั้งครั้งนี้ผมอยากให้พูดได้ชัดเราไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าพรรคภูมิใจไทย
ขณะที่ทางด้านนายปกรณ์นิลประพันธ์กับเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ถูกถามถึงความชัดเจนครับของอำนาจของรัฐบาลนี้ครับว่าสามารถที่จะยุบสภาได้หรือไม่นายปกรณ์ระบุว่าส่วนตัวเนี่ยไม่อยากพูดแล้วครับเพราะว่ามีคนพูดไปเยอะจนสับสนนอกจากนั้นพูดอะไรไปก็โดนตำหนิแต่ส่วนตัวยืนยันในความเห็นเดิม ทางด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยอมรับว่ามีการพูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นเรื่องปกติและมีผู้ใหญ่ร่วมพูดคุยด้วยแต่พรรคชาติไทยพัฒนาได้รับการทาบทามจากพรรคเพื่อไทยให้เข้าร่วมรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จึงยังทำงานเหมือนเดิม ส่วนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ระบุว่าขณะนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประเด็นที่ว่าหากพรรคประชาธิปัตย์จับมือกับพรรคภูมิใจไทยจะลาออกจากสมา สมาชิกพรรคหรือไม่ครับ